ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีรถทามิย่าของจีนมารีวิวนะครับทุกคนก่อนที่ผมจะได้คอมนะเดี๋ยวขอมาอัดคลิปรีวิวรถทามิย่าก่อนละกันนะครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวคอมกันทีหลังนะทุกคนอ่ะ วันนี้ผม มีมาสี่คันแต่ไม่รู้ว่าจะรีวิวตัวไหนก่อนนะครับเพิ่ง เออเอาเป็นตัวสีแดงแล้วกันนะทุกคนแล้วก็สองตัวนี้เดี๋ยว ผมจะมาทำกิจกรรมแจกนะครับผมแล้วก็นี่นะสามคันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำกิจกรรมแจกนะทุกคนแล้วก็ อันนี้จะมาประกอบให้ดูในคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะเก็บไว้ด้วยเพราะว่าคันนี้ผมชอบนะส่วนตัวโอเคครับเดี๋ยวมาประกอบกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคือกล้องมันสั่นๆนิดนึงนะเพราะว่าผมเหยียบเหยียบตัวตั้งกล้องพังนะทุกคนผมก็เลยต้องถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็เอ่อ แกะกล่องมือหนึ่งนะครับ อ่ะ ฟาบ ฟาบฟาบเอ้ยระวังมีดเข้ามือนะทุกคน อ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับมีคัตเตอร์คมนะทุกคนระวังมือด้วย นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องเนี่ย สีสีของรถนะครับมันจะเหมือน มันจะเหมือนหน้ากล่องหรือเปล่านะทุกคน อ่ะ คือตอนแรกที่ร้านมีตัวนี้ด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อมานะทุกคน อ่ะ นี่นะ นี่นะครับทุกคนก็ ตกที่คันละประมาณสามสิบห้าบาทนะทุกคนแล้วก็ ถ้าไปซื้อแบบซื้อเหมานะครับผมกล่องละยี่สิบนะ อ่ะก็ถูกเหมือนกันนะครับผมก็เลยซื้อมาทำคลิป ตอนรอคอมมาส่งนะครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึง อ่านี่นะครับคนเอ้ย ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลย ดูดิ โอ้อะไรกันเนี่ย roller เป็น สีเหลืองนะครับผมมอเตอร์เป็นดำ อ่ะส่วนล้อเป็นอันนี้ล้อไม่เท่เลย เดี๋ยวผมไปหาอะไหล่เก่ามาใส่ละกันนะครับเพราะว่าผมเคยมีทามิย่าของแท้อยู่นะ โอ้ดูดิโคตรกาก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอไปหาอะไหล่มาเพิ่มแป๊บนึงนะ ทุกคนนี่ก็เป็น อะไหล่เหลือนะจากทามิย่ามันมันหมุนสี่ล้อนะทุกคนรถคันนี้นี่คือมันหมุนหมุนสี่ล้อนะเนี่ย นี่นะครับ ประมาณนี้เลย คือล้อตัวนี้มันไม่เท่นะครับผมเอาล้อตัวนี้มาใส่ดีกว่านะอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับผมขั้นแรกก็ แกะซอง มือเดียวนี่ลำบากจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวผมว่าหลังจากที่ได้คอมแล้วต้องซื้อขาตั้งกล้องด้วยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต หาหาอะไรมาตั้งดีกว่า อ่ะโอเคครับทุกคนก็ได้ขาตั้งกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะอ่ะ ระวังมือด้วยนะครับทุกคน นี่นะ โอเคพวกนี้ก็เป็นอะไรนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโครงนะ โคตรกากอะ ดูดิ โอ้ใครอยากได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้นะ ส่งฟรีนะครับผม เดี๋ยวดูล้อก่อนนะว่าล้อ เออล้อดีนะครับทุกคน แต่ผมจะใส่เป็นล้อนี้นะ โอเคครับทุกคนก็ขอเวลาประกอบแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เออ ใส่นี้ก่อนนะครับ เฮ้ยทำไมทำไมเขาให้เหล็กมาสามอันวะ นะครับให้เหล็กเกินมานะได้กำไรแล้วกองนี้ <coughs> นี่นะทุกคนใส่ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะถอดล้อตัวนี้มาแล้วกัน นี่นะถอดง่ายมาก ใส่เหล็ก เหล็กของแท้ไปเลยดีกว่า นี่นะทุกคน โอเคครับจากนั้นผมก็จะใช้เอ่อ เหล็กตัวเดิมนะแล้วก็ล้อตัวเดิม ล้อของเอ่อทามิยาของจริงนะทุกคน ไม่ใช่ของจริงหรอกทามิยาของแท้นั่นแหละ นี่นะทุกคนเฮ้ยโอเคนะใช้ได้นะเนี่ย โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราใส่เฟืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็ เอามาแปะตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่นะ ปุ๊บ ปั๊บ นี่เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับผมก็เอาแปะลงไปเลยให้ ให้ขาไฟมันชนกับขาทั้งสองนี้นะครับทุกคนประมาณนี้ นี่นะขาไฟตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวโดนถ่านทับไปมันก็ติดแน่นอยู่ดีนะครับ แค่นี้ล้อหลังก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาประกอบล้อหน้านะครับ เสร็จเรื่องมอเตอร์ไปแล้วนะนี่นะมอเตอร์กากๆทิ้งก่อน ล้อนี้เก็บไว้ใส่อะไรเล่นก็ได้นะทุกคนแล้วก็ ต่อไปนะครับผมใส่ตัวนี้ สวิตช์นะครับทุกคนสวิตช์ใส่อย่างนี้นะ นี่นะทุกคนมันจะมีรูอยู่ ใส่ลงไปเลย ปุ๊บใส่ได้มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเลื่อนได้ถ้าเราใส่ถูกนะครับนี่ นี่นะมันจะเลื่อนได้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใช้เหล็กตัวนี้นะทุกคนใส่แบบนี้ นี่นะ ปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ปิดเปิดจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับผม ขาถ่าน ขาถ่านจะอยู่ตรงนี้ หัวถ่านนะครับผม แล้วเวลาเราเปิดมันก็จะดันเหล็กลงมาให้โดนกับถ่าน แค่นี้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ใส่แบบนี้นะครับ หันด้านที่มีร่องลงมาข้างล่าง นี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ กดเข้าไปแน่นๆ ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อยทุกคน แค่นี้นะครับ แต่ล้อนี่อาจจะยาวไปหน่อย เพราะว่ามันเป็นของตัวนี้นะ คนละตัวกันนะทุกคน โครงมันไม่เท่ากัน แต่ว่าที่ผมเอามาใส่เพราะว่าล้อนี่มันดูดีกว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับรถทามิย่าของเรานะทุกคน ก็เป็นทามิย่าของปลอมหรือว่าของจีนนั่นเองนะ อ่ะ นี่นะทุกคน ประกอบใส่ประมาณนี้ โอเค มีอย่างหนึ่งก็คือรางถ่านนะครับทุกคน ใส่รางถ่านประมาณนี้นะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ถ่านให้ดูกันนะครับว่ารถมันวิ่งได้ไหมนะ ไม่รู้ว่าถ่านบ้านผมมีไหมได้ เดี๋ยวผมไปหาก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ถ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้ เรามาใส่กันดูว่าล้อมันหมุนไหม ว่าแต่ผมใส่ยังไงดีล่ะ ก้อนดำใส่ตรงนี้ ได้ไหมแบบนี้ จุ๊บ อ่ะ เรียบร้อยหนึ่งก้อน แล้วก็อีกก้อนใส่ประมาณนี้ได้ไหมเฮ้ย ได้อยู่นะ หมุนอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ล้อมันหมุนนะทุกคน แต่ตอนนี้ทำไมไม่หมุนล่ะ อย่าบอกว่าถ่านอ่อน แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ใส่อีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้กะ ใส่ก้อนนี้แล้วกันเฮ้ย ทำไมไม่หมุนล่ะ เดี๋ยวผมไปหาถ่านใหม่แป๊บนึงนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม รถที่ผมประกอบนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปประกอบหรือว่ารีวิวของเล่นอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ในคลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ